สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อยู่ไปก็เปลืองน้ำแดง 3 ปีไม่เคยถูกหวย ให้เลขผิดตลอด หนุ่มเผาศาลพระภูมิ ลั่นอยู่ไปเปลืองน้ำแดง เดือด 3 ปีไม่เคยถูกหวย ให้เลขผิดตลอด กรณีหนุ่มบุรีรัมย์เผาศาลพระภูมิ โลกออนไลน์ติ๊กต็อกฮือฮาคลิปเหตุการณ์ จุดไฟเผาศาลพระภูมิ พร้อมเพลงประกอบ ระบุเปลืองน้ำแดง ตั้งมานานไม่เคยถูกหวยให้ผิดตลอด ทั้งที่เลี้ยงน้ำแดงอย่างดีทุกวันพระ ทั้งนี้ตรวจสอบพบศาลพระภูมิดังกล่าว อยู่บ้านเลขที่ 3/3 หมู่ 13 ตำบล อีสาน อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ พบศาลพระภูมิทรงเรือนไทย เหลือแต่ซาก เอาใบมะพร้าวมาคลุมไว้ สอบถามนางสาวเบนโจ วิสายอนอายุ 27 ปี สาวโพสต์คลิป และญาติเจ้าของศาลเล่าว่า เจ้าของศาลพระภูมิเป็นญาติกัน เห็นว่าจะเผา จึงเตรียมน้ำไว้ป้องกัน ไม่ให้ลามไปไหม้ต้นไม้ หรือสร้างความเสียหายให้กับบ้านใกล้เคียง พอไฟเริ่มติด ตนได้เอาน้ำที่เตรียมไว้ไปสาด แต่เจ้าของศาลพระภูมิ ได้เอาไม้ไปตีซ้ำ สำหรับสาเหตุที่เผาศาลพระภูมิ เพราะเจ้าของศาลที่เอามาตั้งไม่เคยถูกหวย แม้แต่งวดเดียว ตั้งแต่ตั้งศาลมานาน 3 ปี ทุกครั้งก่อนหวยออก จะเอาธูปตัวเลขมาจุด ได้มาผิดตลอด ล่าสุดน่าเจ็บใจคือได้เลข 537 แต่หวยกลับออก 957 เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจให้ไปรบกวนใคร ต่อมาตำรวจได้มาตรวจสอบ พบเป็นศาลส่วนตัว จึงแค่ตักเตือน อย่างไรก็ตาม นายนิกรทองฟู อายุ 40 ปี เจ้าของบ้าน และเจ้าของศาลพระภูมิเล่าว่า หลังเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ ทราบว่าเป็นทางสามแพร่ง และฝันว่ามีผีไม่มีที่อยู่ มาขออาศัยอยู่ จึงตั้งศาลให้ แต่ที่ผ่านมาขอหวยไม่เคยถูก ก่อนจะเผาได้บอกว่า อยู่ไปเปลืองน้ำแดง เผาดีกว่า โดยตนยังจะตั้งศาลใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม แต่อาจจะเป็นทรงโมเดิร์นเผื่อผีจะชอบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ